ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาตามดู การใช้ปุ๋ยสูตร 15 5 20 กับทุเรียนเล็กนะครับ ว่าใส่ไปแล้ว เขาจะมีการตอบสนองแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ในคลิปนี้ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ทุเรียนอายุ1ปีเต็มนะครับสำหรับ1ปีเต็มในเดือนนี้นะครับ ครับก็จะมี ความสูงนะครับ ก็จะอยู่ที่2เมตรนะครับ ความสูง ของเป็นพืชที่ มีความ อ่อนไหวมากนะครับสำหรับ กับอากาศกับอุณหภูมิ แล้วก็เรื่องโรคแมลงต่างๆรวมทั้งเรื่องธาตุอาหารนะครับ เขาก็ที่จะ เป็นคุณหนูมากครับสำหรับทุเรียนนะครับ อย่างธาตุอาหารครับ ถ้าให้เติมเขาอย่างครบ ทุกธาตุทุกตัวนะครับเขา ก็จะเจริญเติบโตดีครับสำหรับทุเรียน แต่ถ้าเขาขาดตัวใดตัวหนึ่งเขาก็จะ อาจจะโตช้าหรือแก่นไปนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ ครับทีนี้เข้าเรื่องนะครับมาดู การที่ใส่ปุ๋ยสูตร 15 5 20 ไป กับทุเรียนเล็กนะครับทุเรียน ช่วงนั้นที่ผมใส่ไปอายุก็ อยู่ที่10 เดือน 11 เดือนนะครับ ที่ใส่ ปุ๋ยสูตร 15 5 20 บวกยูเรีย ไปนะครับ ก็ผ่านไปก็ มาถึงวันนี้ก็ครบ 24 วัน ปุ๋ยที่ใส่ไปก็ ทุเรียนก็เอาไปใช้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีการแตกยอดดี ยอดเดินดีครับ แล้วก็ มีลักษณะใบที่ยาวใหญ่ขึ้น แล้วก็มี สีเขียวสดใสดีนะครับ แล้วก็ กิ่งก็มีการแตกยาวดีนะครับ ยอดมีการแตกยาวดีนะครับข้อป้องใบก็ นี่ครับลักษณะ ข้อป้องใบก็จะยาวไม่ยาวมากนะครับก็ กำลังดีนะครับ ครับนี่ก็คือ ผลลัพธ์นะครับที่ การใส่ปุ๋ย สูตร15 5 20 บวกกับ ยูเรีย4600นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลดีนะครับปุ๋ยสูตรนี้ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ครับเทคนิคที่ผมใช้ ปุ๋ยสูตร15 5 20 บวกกับ ยูเรียนะครับ ผมก็จะใส่ช่วงอันดับแรกนะครับใส่ช่วงทุเรียนเราเริ่มแตกใบอ่อนนะครับเริ่มปีใบติ เริ่มปียอดแตกใบอ่อนมา ผมก็จะใส่15 5 20 รวมกับ ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ย4600นะครับ ครับพอรอบที่2นะครับผมก็จะใส่15 วันใส่ครั้งหนึ่ง รอบที่2ผมก็จะใส่ แค่15 5 20ตัวเดียวนะครับผมก็จะถอด ตัว ยูเรียออกนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมถึงถอดยูเรียออกเพราะว่าเรามาดู ลักษณะ การแตกใบแตกยอด ของทุเรียนเรานะครับดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ แตกยอดดีแล้ว มิฉะนั้นการใส่ปุ๋ยรอบที่2เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะใส่ยูเรียนะครับเราก็ถอดออกเพราะว่า ลักษณะใบ ยอดใบแตกดีเราก็ ถอดออกครับเพื่อป้องกันไม่ให้ยูเรียเกินไปนะครับ ครับทำอย่างนี้ครับพอรอบต่อไป ครั้งที่3เขาแตกยอดมาใหม่แล้วก็ใส่ เหมือนเดิมครับบวกยูเรียเข้าไป แล้วก็ครั้งที่2ก็ถอดยูเรียออกก็ทำสลับกันอย่างนี้ครับ ก็มีแค่นี้นะครับในการใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับดิน เรานะครับต้องมีการ ปรุงดินปรับสภาพดินด้วยนะครับ ดินก็มีส่วนนะครับที่จะทำให้การใส่ปุ๋ยลงไป ทุเรียนจะได้รับตอบสนองดี ดินก็มีส่วนนะครับ ครับการปรับปรุงดินนะครับทุเรียนแปลงนี้นะครับผมก็ ทำการ มีเอาดินใหม่มาเติมนะครับ เอาดินใหม่มาเติม เดือนนี้ก็เข้า1 ปีนะครับก็ ผมก็เลยทำการปรุงดินมาเป็นเวลา1 ปีนะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้นะครับปรับปรุงดินก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ดินก็ค่อนข้าง เริ่มจะฟูดี ร่วนดีฟูดีนะครับ ครับภายใน1 ปีผมก็ได้ทำการ ปรับสภาพดินด้วยครั้งแรกนะครับผมก็จะลง ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมัก ลงปุ๋ยหมัก แล้วก็มีการ ใส่ปุ๋ย ทุกครั้งนะครับ ตามรอบที่ทุเรียนแตกออกมา ก็ จะมาใส่ มูลค้างคาวนะครับอัดเม็ด ครั้งที่2นะครับ แล้วก็ ครั้งล่าสุดผมก็ได้ใส่ไป ผมก็ได้ใส่ ขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวที่ ผ่านการตากแห้ง มานะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วทุกครั้ง ผมก็มีตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือตัวยิปซัมนะครับยิปซัม ก็จะเอามันใช้ปรับหน้าดิน ปรับดินทุกครั้งนะครับ ใส่ทุกครั้งที่ทุเรียนแตกใบอ่อนเหมือนกันนะครับสำหรับยิปซัมนะครับ เขาก็จะเป็นตัวไปช่วยให้ ไปเสริมกับพวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับไปเสริมแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยดินโปร่ง ดีสามารถอากาศที่จะถ่ายเทแล้วน้ำก็จะซึม ได้รวดเร็วนะครับ ครับก็จะเป็นข้อดีในการ ที่เรา ใส่ปุ๋ยเคมีลงไป ก็จะมีตัวเป็นอินทรีย์วัตถุที่ ดูดจับ ค่อยๆปลดปล่อยปุ๋ยเคมี ได้เรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับการใส่ปุ๋ย ดินของเพื่อนๆต้องมี ไอ้พวกอินทรีย์วัตถุนะครับ พวกขี้วัวปุ๋ยหมักต้องมีนะครับขาดไม่ได้นะครับพวกนี้ ไม่ใช่ว่าเราใส่ปุ๋ยแค่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ ถามว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้แต่ก็จะมีผลเสียหลายอย่างมากเลยครับ ถ้าเราไม่มีถ้าเราใส่แต่เคมีไม่มีอินทรีย์วัตถุ ในช่วงที่หน้าฝนเราใส่ไป หรือหน้าแล้งก็ตามครับปุ๋ยพวกนี้เขาก็จะ ระเหย หายไปได้รวดเร็วมากนะครับแล้วก็ ทุเรียนเราก็ดูดมาใช้ได้น้อยเพราะว่าการสูญเสียสูญหายมันเร็ว ทุเรียนก็ จะเอามาใช้ได้ไม่ทันนะครับแต่ถ้าเรามีอินทรีย์วัตถุเขาก็ค่อยๆ เขาก็เป็นตัวจับค่อยๆปล่อยธาตุอาหารให้ทุเรียนกิน ทุเรียนก็สามารถกินได้เรื่อยๆแล้วก็ได้เต็มที่นะครับ นะครับการเทคนิคใส่ปุ๋ย ก็มีประมาณนี้นะครับเทคนิคการใส่ปุ๋ย หนึ่ง ดินเราต้องดีนะครับดินร่วนซุย แล้วก็สองก็มี อินทรีย์วัตถุนะครับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะครับแล้วก็จะตามด้วยปุ๋ยเคมีลงไป แล้วก็ส่วนธาตุอาหารเสริมแล้วก็มา เสริมทางใบเอานะครับ ก็จะมีเทคนิคการใส่ปุ๋ยแค่นี้ครับที่จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตดีนะครับ ก็มีทางดินนะครับอาหาร หลักอาหารรองส่วนทางใบก็จะมาเป็นอาหารเสริมนะครับ ครับ ส่วนทางดินก็จะเป็นทางหลักๆครับที่เขาสามารถที่จะ นำธาตุอาหาร ไปสู่ลำต้นได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนทางใบก็เราใช้ พ่นเสริมเอา ในช่วงที่เขา ขาดหรือป้องกันเขาขาดนะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับเทคนิคการ ใส่ปุ๋ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเพื่อนสมาชิกนะครับ การ ทุเรียนเรานะครับเขาก็ เป็นพืชที่ ต้องการธาตุอาหารที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ ต้องการอาหารที่ครบ ทั้ง16ธาตุนะครับเขาก็ขาด ธาตุตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เลยนะครับถ้าเขาขาดไปตัวใดตัวหนึ่งเขาก็จะ แสดงออกอาการ ทันทีนะครับสำหรับทุเรียน ส่วนธาตุอาหารที่เขาต้องการก็มี16ธาตุนะครับ หวังว่า พี่น้องผู้สมาชิกก็คงจะ พอได้รู้มั่งนะครับในเรื่องธาตุอาหาร ก็ฝากให้ เพื่อนๆไป ศึกษาเรื่อง ธาตุอาหารให้เข้าใจให้มากขึ้นนะครับ เราจะได้จัดการ กับทุเรียนเราถูกต้องถูกวิธีนะครับ เพื่อในการเติมธาตุอาหารให้เขา ได้มีความสมบูรณ์ แข็งแรง แล้วก็โตได้เร็วนะครับ แต่ถ้าเขาขาดธาตุอาหารตัวใดตัวหนึ่งครับเขาก็จะ เป็นตัวจำกัดความเจริญเติบโตของทุเรียนเรานะครับ ครับ ธาตุอาหารก็จะมีอยู่3 ชนิดด้วยกันนะครับสำหรับ พืชหรือทุเรียนเราต้องการ จะมีธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริมนะครับ อย่างธาตุหลักก็จะมีพวก ปุ๋ย NPK นะครับตัวนี้เป็นตัวหลักๆครับที่ทุเรียนเราขาดไม่ได้เลยนะครับ ในการ กระบวนการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ ตัวต่อมาก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับคือธาตุอาหารรอง ก็จะมีแมกนีเซียมแคลเซียมและกำมะถันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาหารเสริมก็จะมีพวก เหล็กแมงกานีส ทองแดงโมลิบดีนัม สังกะสี ก็ โบรอนแล้วก็คลอรีนนะครับที่อยู่ใน ตาม ดิน นะครับธาตุอาหารพวกนี้นะครับส่วนธาตุอาหารอีก3ตัวนะครับที่เขาได้จากอากาศนะครับ ที่เขาได้จากอากาศนะครับก็จะเป็นตัวคาร์บอน ไนโตรเจน แล้วก็ออกซิเจนนะครับ3ตัวนี้ก็จะได้ฟรีจากอากาศนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นสารธาตุอาหารที่มีความจำเป็นต่อทุเรียนเรานะครับ ครับผมก็ จะขอฝากพี่น้องผู้สมาชิกไว้นะครับสำหรับเรื่อง หนึ่งอันดับหนึ่งครับเรื่องดินก็สำคัญนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับหัวใจหลักของการปลูกทุเรียน ดินเราต้องมีค่า pH ที่ดีนะครับ ค่า pH ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ สำหรับค่า pH ก็เป็นค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ นะครับต่อมาก็คือเรื่อง น้ำครับก็มีความจำเป็นนะครับสำหรับช่วง หน้าแล้ง ก็ตัวต่อมาก็คือ เรื่องธาตุอาหารเนี่ยครับก็มีความจำเป็นมากเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้ พี่น้องเพื่อนสมาชิกตระหนักใน3เรื่องนี้ ให้ไปศึกษาให้ทำความเข้าใจกับมัน ให้อย่างเต็มร้อยนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุเรียนเรา โตอุดมสมบูรณ์ดีนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกคลิปนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ